โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft ครับผม และตอนนี้นะครับ เราจะมาพบกับความรู้ใหม่อีกแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนสอนป๋าทำ Minecraft with Chest ครับ เป็นอันนี้ นี่นี่อันนี้ ไปไหนละ นี่นี่อันนี้ครับผม เอา Minecraft บวกกับกล่องครับ จะเป็นกล่องเก็บของส่งขึ้นรางได้ ใช้ยังไงไปดูนะครับ ป๋าจะไปที่ เดี๋ยวนะ ป๋าขอขึ้นรถก่อน ของใช้ป๋าเป็นแค่นี้พอ อ่ะ ป๋าจะขึ้นรถครับ นี่ทำรถรอไว้แล้ว ปุ๊บ เดินหน้าครับ คือเหมืองป๋ามันไกลมากเนี่ย มานั่งรถไฟเที่ยวกันดีกว่าครับ เหมืองป๋ามันไกลไกลครับตอนนี้ คิดว่าอนาคตจะไกลกว่านี้ครับ เราก็ไปเรื่อยๆครับ อื้อหือ นี่ครับ ทำรางไว้แล้ว สบาย ไม่ต้องเดินเอง ไปเรื่อยๆครับอย่างนี้ คราวนี้จะไปขุดดินต่อครับ แต่บังเอิญว่าเราต้องการ เขาเรียกนะ แบบขุดไปแล้วเราอยากไม่อยากหยุดนะครับ อยากขุดไปเรื่อยๆ มา ได้รถกลับมาแล้วครับ คราวนี้จะขุดต่อนะฮะ ผิดทางนี่ ขุดไปนี้ สุดทางนี้ครับเราจะเจอกับทางตัน เราได้ขุดไปถึงนู่นจนตันอีกรอบแล้ว เราเลยว่าจะไปทางนี้ต่อครับ นี่เห็นไหม ไปต่อครับ เดี๋ยวจะดูนะครับ ขุดเยอะแล้วจะเป็นยังไงต่อ อ่า ได้ ได้แร่ถ่านมาครับ ปึ๊บ มาแล้วขุดเลยดีกว่า เจอลาวาจะได้หนีทัน ไม่มีลาวาเนาะ ขุดไปเลยครับ เพราะเรามีรถเข็นละ เดี๋ยว โอ้โห นี่ไงพูดถึงลาวาเจอลาวาเลย อันนี้เอามาก่อน แล้วก็เอาหินมา ตั้งไว้นี้นะ หิน ปิดลาวาไปครับ อย่าให้มันไหลลงมา ฮะ เห็นลาวาแป๊บๆเมื่อกี้ โอเคครับ เก็บหมดเรียบร้อยแล้วก็กลับขึ้นไปพื้นดินนะ อันนี้คือด้านบนแล้ว เราจะมาเก็บแร่ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เวลสามสามนะฮะ ยังงงกันว่า Minecraft มีเวลไปทำไม จะมาขุดหาแร่ครับวันนี้ขุดกันยาวๆนะฮะ แล้วคราวนี้เรามีรถเข็นครับเราก็จะส่งของกลับทางรถเข็นนะครับนั่นแหละ ไม่มีอะไรเนาะไป โอ้ย ทางนี้ตันแล้วครับพอเลิก อืม เอาไงดี ปักไว้ให้รู้ครับว่าตันแล้ว รางรถไฟมันอยู่จากนู่นเนาะ ไปทางนี้แทนแล้วกันนะ จากนั้นเอาหินแดงปะไว้อะ หินแดงปะไว้ครับเลสโตนจะได้รู้ว่าอันนี้นะทางนี้เรามาละ ไปเรื่อยๆครับผม ยังคงงวดกับการขุดเหมืองอยู่นะครับ สองสามสี่ ช่วงนี้ยังคงขุดเหมืองต่อไปหาแร่เพชรครับ เดี๋ยวของเต็มจะใส่รถกลับมาครับผม อ่ะเชื่อมกันแล้ว หนึ่ง นี่เป็นรางเก่าเหมืองเก่านะฮะ ขุดมายาวนานมากนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มเล่นเมื่อ ราวๆสิบกว่าวันก่อน เราตัดทางไปนะครับ จะได้รู้ว่าถึงนี่แหละ ไปเรื่อยๆครับผมไม่เจอแร่อะไรมีค่าเลย เจอแต่ถ่านหิน เพชรเพิดเหล็กเหลึกอะไรไม่เจอเลยฮะ อย่างเศร้า พูดถึงแล้วเราก็ได้เจอเพชรเรียบร้อยผมเจอแล้วมา ก้อนเดียวก็เอาครับตอนนี้แต่ไม่ห้างจะไม่ใช่ก้อนเดียวนะอุ้ยสองสามก้อนดีใจมากครับ เยอะครับเยอะอย่างนี้ เรียกว่าไม่เสียเที่ยวครับได้มาแล้วเพชรทั้งนั้นเลย ไปกันต่อครับหกก้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเจอทองเลยเหรอ ว้าวทองนี่อยากได้มากนะเพราะเอามาทำไอ้นั่น ทำราง power rail ครับต้องใช้ทอง เอ้า นี่เราเจอแล้วเหรอเนี่ยทำไมมันดูใกล้ๆกัน โหจุดใต้ลำตอมากครับมันอยู่นี่นี่เอง โอ้โหคุ้มค่าครับรู้สึกประทับใจ ถ้าทองจะเยอะขนาดนี้ อ๋อติดตรงนี้ สุดท้ายเชื่อมต่อครับสองจุดนี้ แปลว่าเราวิ่งเป็นเส้นเป็นวงกลมครบแล้วล่ะ ไงดีเอ่ย ได้ครบขนาดนี้ก็ขุดต่อสิครับรออะไร หนึ่งสองสามสี่เป๊ะครับ ไปต่อไปต่อ ยาวๆครับยาวๆ อ้าวเจอแร่ถ่านเอาดิครับรออะไร ปักก้อนหนึ่งที อย่าขุดเนื้อหัวนะครับเดี๋ยวลาวาหล่นใส่หัวจะยุ่งเอา ขุดแล้วเดินไปนิดนึงฮะ เยอะฮะ อันนี้ไม่ควรทำนะขุดขุดตรงตรงหัวเนี่ยอันตรายมาก ลาวลาวามาจะหน้าแหกเอา ตรงนี้มีอีก แล้วแล้ววันนี้ครับมีสมาชิกมาแนะนำตัวชื่อเผือกน้อยนะฮะ ไหนเผือกน้อยมาดิดิ เอ้ยสวัสดีเผือกน้อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีครับเผือกน้อยมาด้วยนะครับวันนี้มาเล่น Minecraft กันอดุงแหน่งด้งแหน่ง Minecraft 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 อ้าช่วยหนูด้วย ไปครับเผือกน้อยมา ขุดกันต่อดีกว่า มีแร่อย่างนี้ก็เก็บไปครับอย่าให้เสียของ เราเจอทองเราเจอกับอะไรนะเมื่อกี้เจอทองเจอเพชรแต่ไม่เจอเหล็กเลยครับวันนี้ ปักทิ้งไปหนึ่งที เอ้ยเดี๋ยวนะทางนี้ดิ แร่ชนิดอื่นผมยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับอ้าวเจอเหล็กแล้วพูดถึงเหล็กก็เจอเหล็กเลยดีใจ จะได้มีเหล็กไว้ทำที่เจาะต่อครับ จริงก็ไปทำไอ้รางรถไฟซะเยอะฮะเหล็กเกลี้ยงเลยครับ มีอีกไหม หมดแล้วนะ สองโอ้ย จบแล้วครับทานิตัน ปักเป็นเครื่องเตือนใจครับว่าตันแล้ว ไปซ้ายไปขวาหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ ตอนนี้เรา stream มาเก้านาทีแล้ว ขอสักยี่สิบนาทีนะวันนี้ ขุดหาเหล็กไปเรื่อยๆครับ ขุดเป็นทางยาว ตอนนี้เรายังหิวแร่อยู่ อีกสักเดี๋ยวคิดว่าไม่นานคงจะได้ไปเริ่มขึ้นบนดินไปผจญภัยบ้างแล้วครับ ตอนนี้ขออุปกรณ์ก่อน ฐานหินอีกแล้ว ฐานเยอะจังเหมืองนี้ กว่าจะได้ขนส่งฐานเนี่ยแหละครับ กลับก่อนเลย เยอะมาก เลสโตนมาแล้ว หลังจากหาตั้งนาน จะเน้นขุดกันไปไหนเนี่ย แต่ก็จริงๆนะ Minecraft นี่มันถ้าไม่ขุดก็ไม่มีของใช้จริงๆโอ้โหเฮ้ย ขอเป็นเหล็กกองงี้ได้บ้าง กองนี้แทนได้ไหมเนี่ย เจอแต่ถ่านอะ อยากได้เหล็กอะ เหล็กกับ เอาจริงเหล็กนี่ไม่อยากได้เท่าไหร่นะ อยากได้พีคเนี่ย คือนี่ฮะ อะไรนะ ทองทองจะทำ power เร็วเยอะๆ ชอบ เพื่อการทำรางรถไฟที่ยาวไกลของเราครับ สอง สาม สี่ จะเจออะไรไหมไม่เจอเนาะ ไปต่อ ไอ้เจอแล้วเหล็ก ขุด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 สาม สี่ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ ไปต่อนนี้นะครับ เอาจริงเขาเล่น Minecraft นี่ขุดกันนานไหมอ่ะ อันนี้ป๋าไม่รู้นะ คือป๋าเพิ่งมาเล่นไง แล้วคือตอนนี้ขุดเพลินนะ เกินห้ามใจ นั่นตัวอะไรอ่ะ อ้าว ทำไมเจอรางอีกแล้วล่ะ หนึ่งสองสามสี่อ่ะ นี่ทะลุระบบรางมาถึงนี่เลยเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ เจอทองแล้วใช่ไหมทองทอง ขออีกอะทองชอบมาก หายากด้วย โอเค เดี๋ยวก็น่าจะพอนี้นะฮะขุดไปอีกนิดนึง เอาจอบนี่หมดพอละ เขาเรียกจอบหรือเสียมอะ เจอทองแล้วเจอทองแล้วสบายใจ อ่ะเจอหินอันนี้มัน ไปเลสโตนเกือบมองข้าม ชัวร์ก่อนนะชัวร์ก่อน ไม่มีอะไรนะ ไม่มีลาวามาหลอกนะ ครั้งก่อนเห็นเงี้ยเอ้ยมีแร่ขุดปุ๊บโอ้โหลาวาท่วมตัวตายครับผม อย่างเซ็ง ไปต่อไปต่อ หมดอันนี้แล้วเลิกครับแล้วเดี๋ยวส่งของกลับ ไม่มีอะไรเนาะ เอาจริงๆแล้วเพชรไม่ค่อยได้ทำอะไรนะหลังจากได้เกาะมาเนี่ยก็นิ่งๆละ ตอนนี้ก็มาขุดอย่างเดียว ปกติคนไหมครับว่าขุดกันนานกี่ชั่วโมงครับวันหนึ่ง หรือไม่ถึงชั่วโมงป๋าเอ้ยเพชรเพชร โอ้โหความพยายามคุ้มค่าครับตอนนี้ เพชรหายากกว่าทองไปแล้วรู้สึกอยากได้ทองมากกว่าเพชร แต่ยังไม่เจอจุดที่ต้องใช้เพชรนะ ก็เลยใช้ ลองของหน่อยไหมอยากรู้อะ โอเคจบหมดตรงนี้ฮะ วิ่งกลับวิ่งกลับ เห็นโคมไฟนั้นแปลว่ามีเส้นทางไปต่อ ประเด็นคือบ้านเราอยู่ไหน ไม่รู้ครับ เอ้ยนี่น่าจะทางกลับบ้านนะ ดูดิ มันมีโค้งแปลกๆเนี่ยทางกลับบ้านแน่นอน แล้วก็หยิบไอ้นี่ออกมาครับผม เบอร์หก เปิดครับ เอาเพชรเก็บ ทองเก็บ แกรนิตเก็บ เหล็กเก็บ ทีนี้ก็เก็บ แล้วก็เป็น กาเวลเก็บ เดินไม่เก็บ ดีโอไลท์เก็บ อันนี้ด้วยอ่ะ เดินขี่มันทีนะครับ เรียบร้อยกลับบ้านแล้วคราวนี้ เดี๋ยวเช็คนะครับว่ามันจะถึงบ้านจริงหรือเปล่า โยนของทิ้งก่อน หินเราไม่ใช้ ปั๊บ กลับด้วย ถึงบ้านแน่นอนครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนั้นรูมหรือจะไม่ใช่บ้านนั่นน่ะ เออ ใช่ นี่ทางกลับบ้านถูกแล้ว อ่า เห็นนะครับ มีรถเข็นรอเราอยู่ แล้วก็เปิดรถเข็นขึ้นมาครับ เอาของที่ได้ ไปใส่ลังใหญ่ครับผม จากนั้นพวกเหล็กกับ เหล็กกับอะไรนะ เหล็กกับ โกเนี่ยฮะ มันต้องเอาไปทำอย่างอื่น มันต้องไปเอาไปหลอมซะก่อน เหล็กก็ไปหลอมไป อันนี้ก็ทองไปหลอม เรียบร้อยผมจบวันแล้วเรียบร้อยวันนี้ อันนี้ก็มา จะมาเป็นชิ้นเงี้ย เป็นรถกับ Minecraft รวมกันจะได้รถ รถเข็น Minecraft ครับ แล้วก็เราเอานี่มา <coughs> ตั้งรอไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปคุยกันต่อนะครับ แล้วคลิปนี้ป๋าขอลาไปก่อนครับ การขุดของและโยนใส่ของรถเป็นอย่างไงล่ะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อน สวัสดีครับผม